สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ กระบะหลักหมื่นเกียร์ออโต้นะครับ มิตซูบิชิสตราด้า 2.8 นะครับ เกียร์ออโต้ปี 2544 นะครับ หรือปี 2001 นะครับ นี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สีสันโดยรวมให้ 90% นะครับ สวยทั้งคันนะครับ 2.8 นะครับ ท้ายเดิมนะครับ แม็กไลเนอร์ไม่ให้ครบ รอนอะไรสวยนะครับ ไม่มีผุนะครับ คัสซีสวยทั้งเส้น ยางดีสี่เส้นนะครับ ดอกลึกๆ สีสวยทั้งคันนะครับ กระโปรงนะครับ หลังคา ภายในกระจกเป็นไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ครบ ภายในสวยๆครับ เบาะผ้าไม่มีฉีกขาดนะครับ เบาะแคปสวยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ไมล์วิ่ง 260,000 นะครับ เกียร์ออโต้เดิมโรงงานเลยนะครับ สตาร์ททีเดียวติด แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ลมแรง ไฟออกครบ บอดี้เดิมทุกจุดนะครับ เครื่องไม่มีไอ ความร้อนนิ่งๆนะครับ 2.8 นะครับ เครื่องยนต์ 2.8 นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ ความร้อนนิ่งๆนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่เยิ้มนะครับ ภาษี 69 นะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ 096-296-4547 นะครับ คันนี้ผมตั้งไว้ราคา 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทเท่านั้นนะครับ เล่มเอกสารครบ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ โทร 096-296-4547 นะครับ รถอยู่เชียงใหม่นะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ ราคา 79,000 นะครับ ขอบคุณครับ